สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีเช้า <laughs> ป้าต๋อยอยู่ในโหมดของการเดินทางจ้าวันนี้ มาจอดถ่ายดงกระถิน กระถินทั้งนั้นเลย ไหม กระถิน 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 กระถินริมทางเพื่อนๆ ดู โอ้ย ยอดสวยๆ ทั้งนั้นเลยอะ เดี๋ยวขากลับป้าต๋อยต้องเก็บ ต้องเก็บ ต้องเก็บ ถ่ายกระถินริมทาง โอ้ย ยืนงงในดงกระถิน ป้าต๋อยเดินทาง เดินทางวันนี้ เป็นนักเดินทาง สบายดีกันนะจ๊ะ หมวกเบี้ยวเชียว โอเค